EP ที่ 12 นะครับ EP นี้นะครับก็จะมาสอนในหัวข้อการบันทึกรายได้อื่นๆนะครับ ถ้ามีรายได้หลายทางนอกจากการขายสินค้านะครับ เราก็จะมาบันทึกในที่เมนูนี้นะครับ เมนูรายรับรายจ่ายอื่นๆนะครับ เลือกที่เมนูรายได้อื่นๆครับผม จากนั้นนะครับเขาก็จะ list นะครับ รายการของเจ้าตัวรายได้อื่นๆที่เราเคยบันทึกมานะครับ เราสามารถบันทึกรายได้อื่นๆได้ที่ปุ่มบันทึกรายได้มุมบนขวานะครับ คลิกเข้าไป1ครั้งนะครับ เราก็เลือกหัวข้อมา อย่างเช่น รับ ค่าจ้าง เป็นต้นนะครับจำนวน1ครั้งนะครับ สมมุตินะครับ โอเคจำนวนเงิน 500 บาท เป็นเงินสดเงินโอนกดบันทึกเข้าไป1ครั้งนะครับเขาก็จะ ฟิลขึ้นมาให้เป็นตัวแรกนะครับ แล้วเราสามารถเข้าไปแก้ไขชื่อรายการได้นะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ และพิมพ์หน้าตารายการก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ก็จะเหมือนกับบันทึกค่าใช้จ่ายครับ เพียงแต่เป็นการบันทึกรายได้แทนมีผลกระทบต่อรายงานครับผมในเคสนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ